ฮัลโหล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  ฮ่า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  บู อ่ะแบบฝึกหัด สิบจุดสอง นะครับเขามาดูเนี่ยเขามีผลสำรวจการเดินทางของเด็กป สี่ นะจำนวน สามสิบห้า คนนะครับอ่ะขี่จักรยาน เจ็ด คนอ่ะเขียนไว้บนหัวก่อน เจ็ด เจ็ดจะได้เจ็ด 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 เจ็ด เออ ขี่จักรยานน้อยกว่าเดินห้าคนนะครับดังนั้นเดินเนี่ย วิเคราะห์เดินนะเดินเนี่ยก็เลยเป็นห้าบวกเจ็ดโอเคไหมครับเท่ากับสิบสองอ่ะเดินสิบสองนะจักรยานเจ็ดโอเคไหมครับ นะระบายสีไว้ก่อน นั่งรถโรงเรียนแปดคนอ่ะอันนี้คือนั่งรถโรงเรียนนะครับ ดังนั้น นะจ๊ะ ดังนั้นนะครับ อ่าผลสำรวจการเดินทางเนี่ยมันมีทั้งหมดสามสิบห้าคนนะครับก็เลยกลายเป็นสามสิบห้าลบแปดลบเจ็ด ลบสิบสองนะครับโอเคไหมสามสิบห้าลบแปดลบเจ็ดลบสิบสองโอเคไหมครับมันได้เท่าไหร่นะอ่าได้เท่าไหร่นะครับ สิบห้าบวกสิบสองเป็นยี่สิบเจ็ด เหลือแปดรถโรงเรียนแปดคนโอเคไหมครับนะทีนี้นำผลการสำรวจมานำเสนอโดยใช้ตารางนะครับอ่ะตารางเขาบอกว่าอะไรล่ะ มันก็คือตัวนี้ผลสำรวจนะฮะ ผลสำรวจนะผลสำรวจวิธีเดินทางมาโรงเรียนของนักเรียนชั้นป สี่ จำนวนสามสิบห้าคนนะครับ โอเคไหม อ่ะ ใช้ใช้อันนี้นะฮะ โอเคไหมฮะ เออ ครับอ่ะแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะ ใส่เข้าไปในชื่อได้เลยนะครับอ่ะผลสำรวจการเดินทางมาโรงเรียนของนักเรียนชั้นป สี่ จำนวนสามสิบห้าคนนะครับซึ่งมีวิธีการเดินทางต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นการขี่จักรยานโอเคไหมครับ มีการขี่จักรยานด้วยนะอ่ะเขียนเข้าไปนะครับ ขี่จักรยาน อ่ะ ขี่จักรยานมีเท่าไหร่นะฮะขี่จักรยานมีเท่าไหร่มีเจ็ดคนตรงนี้อ่ะเขียนจำนวนคนเข้าไปนะครับเจ็ด ต่อไป ก็ดูตามตัวนะเดินนะฮะการเดินมีอยู่สิบสองคนตามที่ล่างมาแล้วนะฮะ อ่ะเดิน เดินสิบสองนะครับเดินสิบสองต่อไปรถโรงเรียนแปดแล้วก็รถประจำทางแปดโอเคไหมครับตามที่ล่างมาเลยนะครับเราก็เขียนนะ อ่ะรถโรงเรียนนะครับ รถโรงเรียนแปด รถ ประจำทางนะครับ แปดอ่ะเรียบร้อยรวมกันทั้งหมดสามสิบห้าคนนั่นเองโอเคไหมครับอ่ะต่อไปนะต่อไปหน้าแปดเก้าโยนเหรียญหนึ่งเหรียญยี่สิบครั้งนะครับอ่ะทีนี้มันอยู่ที่เราแล้วแหละว่าเราจะโยนได้เท่าไหร่นะครับคำตอบก็ตอบได้หลายแบบเลยนะ อ่ะ สมมุติโยนหัวอ่ะโยนหัวได้เก้า มันออกหัวอย่างเงี้ยหัวอ่ะหัวก้อยอาจจะโยนยังไงก็ได้หัวก้อยก้อยหัว ก้อยหัว ลักษณะของมันก็คือมีแค่หัวกับก้อยโอกาสที่เกิดขึ้นมันอาจจะใกล้เคียงกันหรือเท่ากันก็ได้นะครับ หัวสมมติหัวเก้าก้อยสิบเอ็ด รวมกันยี่สิบ ผลที่ได้จากการโยนเหรียญก็คือมันไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ลักษณะของมันก็คือผลที่ได้จากการโยนเหรียญนะครับ ผลที่ได้จากการโยนเหรียญนะครับ จากการโยนเหรียญ อาจได้นะครับบางคนเนี่ยอาจจะทอยแล้วได้อาจได้ หัวก้อยนะครับ เท่ากันนะครับอาจได้หัวก้อยเท่ากันหรือ ต่างกันแต่ว่าต่างกันไม่มากนะครับ หรือต่างกันนะครับ แต่ ออกหัวก้อยจะต่างกันไม่มากนะครับโอเคไหม เออ โอเคไหมครับมันจะออกต่างกันไม่มากนั่นเองโอเคไหมครับอ่ะ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นอย่างไรก็ อาจจะ คล้ายนะครับคล้ายกับการ นะคล้ายกับการโยนเหรียญนะครับ โยนเหรียญยี่สิบครั้งโยนพันครั้งก็อาจจะออกเหมือนกับการโยนเหรียญยี่สิบครั้งก็คืออะไรฮะคือผลที่ได้จากการโยนเหรียญอาจได้หัวก้อยเท่ากันหรืออาจจะได้ใกล้เคียงกันแต่ว่าต่างกันไม่มากประมาณนี้นะครับโอเคไหมมันก็แค่นี้เลยครับโอเคไหมเพราะว่าเราโยนพันครั้งมันก็มีแค่สองหน้าเหรียญมีสองหน้าคือหัวกับก้อยโอเคไหมครับเหรียญมีสองหน้าคือหัวกับก้อยง่ายๆเลยสมมติแอดมินวาดเหรียญให้ดูเผื่อใครงงนะฮะ อ่ะเหรียญเนี่ยมันมีสองหน้านะครับคือหัวกับก้อยโอเคไหมครับ เหรียญมีแค่สองหน้าเท่านั้นก็คือหัว กับก้อย นะฮะหัวก้อยมันมีแค่สองหน้ามันโยนกันไปหัวหัวก้อยก้อยก้อยหัวก้อยก้อยหัวหัวหัว หัวหัวก้อยก้อย มันก็ครึ่งหนึ่ง มันก็ครึ่งหนึ่งมันก็ไม่ได้ต่างกันมันก็อาจจะเท่ากันแต่ บางคนอาจจะได้หัวมากกว่าอาจจะได้ก้อยมากกว่าแต่ผลแล้วเนี่ย นะ มันก็อาจจะออกใกล้เคียงกันนะครับอ่านั่นเองประมาณนี้นะครับอ่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมนะฮะเจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ